มาณนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะว่าอยู่ภาคใต้จะค่อนข้างมีผีเยอะ
คุณนัทเป็นคนใต้ใช่ไหม
ไม่ผมเป็นคนอีสานแต่เป็นพ่อแม่ทำงานอยู่ภาคใต้แล้วผมเกิดอยู่ภาคใต้นั่นเองครับผม
อ๋อก็เลยต้องไปภาคใต้
อืมภาคใต้จะมีผีเยอะมาก
มียินถ้าเป็นตามศาสนาอิสลามเนาะเขาก็จะมีที่เรียกว่าเป็นยินใช่ไหมคะ
ใช่เออแต่เพื่อนสพวกอิสลามนี่เยอะมากเลยเพื่อนอิสลาม
อืมอันนั้นคือน่ากลัวเนาะ
ใช่แล้วผีคือมันยังไม่เจริญไงมันจะมีดวงไฟอะไรไม่รู้คนใต้ชอบพูดบอกว่าถ้าเห็นดวงไฟตอนกลางคืนห้ามมันลอดใต้ขา
อืม
ถ้าเกิดมันลอดใต้ขาเราจะตาย
ดวงดวงไฟจะมาลอดใต้ขาเรา
ใช่เป็นผีอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าผีภาคใต้เขาเรียกว่าผีอะไรแล้วก็มีผีหลังกวางด้วยภาคใต้ดังมากเลยผีหลังกวางแต่ผีหลังกวางเป็นผีที่ลักษณะมีความซื่อสัตย์นะครับพี่พัด
อืม อืม ผีหลังกวงคือเป็นลักษณะเป็นคนหรือเปล่าคะ
เป็นคนเลยเป็นคนเป็นชาวบ้านเลยแต่เป็นอยู่อาศัยอยู่ในบนภูเขานั่นเองเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่อาศัยอยู่บนภูเขา
อ๋อเคยได้ยินอืม อืม
เวลาที่เราแบบไปเจอเขาเขาจะทำดีกับเรามาก
ค่ะ
เขาเป็นคนที่รักษา รักษาความสัตย์ของเขา
อืม
และเขาก็เกลียดคนโกหกนั่นเองครับคุณพิพัฒน์เวลาที่เราไปสัญญากับผีหลังกวางไว้แล้วแล้วเราไม่ทำตาม
ค่ะ
เรื่องที่จะตามมาคือ เราอาจจะตายได้เลยอืมแล้วพี่
เอออ่ะอันนี้เคยได้ยินเรื่องราวของผีหลังกวางเนาะที่ว่ามีลักษณะเป็นคน
ใช่ไหมใช่ไหม ผีหลังกวาง ใช่ภาคใต้นี่ถ้าขึ้นภูเขาใหญ่ๆหน่อยนี่ จะจะเจอหมู่บ้านบางทีคล้ายๆลักษณะคล้ายๆหมู่บ้านลับแลนั่นเองจะมีกระท่อมตั้งขึ้น
อืม
และพอเราไปพักอยู่กระท่อมนั้น เมื่อเรานึกอยากกินอะไรนี่คือเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมานะ
อืมอืมค่ะ
อาหารที่เรานึกขึ้นจะมาให้เรากินในทันที
เออ
แล้วพอเราลงจากเขาปุ๊บไม่ใช่ว่าเรากลับไปที่เดิมแล้วจะเจอเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
มันจะสลับที่กันไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าจะแรนดอมแล้วกันสุ่มไปเรื่อยๆและผีหนึ่งที่มีเยอะเหมือนกันคือผีเป้า
อ่า ผีเป้า
รู้จักผีเป้าไหมคุณพิพัฒน์
เคยได้ยินแต่ไม่รู้จักว่าตัวเป็นยังไง
ผีเป้านี่ มันจะอาศัยอยู่ใกล้ๆกับลำธาร ลำธารเพราะว่ามันจะชอบกินกบกินเขียด
เออ
และตอนเช้าทำไมถึงเพราะผมว่าผมรู้ ตอนเช้าจะมีซากเขียดซากกบกระดูกอะกองไว้หน้าบ้าน
จริงไหม
จริง แล้วคนที่เจอก็คือพี่สาว วันนั้นเอง
อืม
พี่สาวนอนอยู่คนเดียวและทีนี้พ่อแม่คือกรีดยางอยู่ไกลมาก
อืม
และบ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับริมธารห่างประมาณแค่หกสิบเมตร ช่วงกลางคืนจะมีคนมาเคาะประตู แต่พ่อกับแม่ย้ำตลอดว่าถ้าเป็นเสียงประตูที่เคาะจากด้านบนไม่ใช่คนนั่นเอง
ประตูที่เคาะจากด้านบนสูงสูงใช่ไหม
ใช่ประตูจะใช่ใช่เคาะจากด้านสูงได้ยินจากด้านสูงนี่จะไม่ใช่คนแหละ
เออ ใครมันจะไปเคาะถึงเนาะปกติเขาต้องเคาะกลางๆใช่ไหมคะ
ใช่ใครจะไปเคาะถึง ใช่ใช่ใช่
อืม
และพี่สาวก็ตื่น ตื่นก็รู้สึกว่า ใครแต่พี่สาวไม่พูดแต่มีเสียงขึ้นบอกว่ามดมดเปิดประตูให้แม่หน่อยก็แบบเคาะประตูบอกให้เปิดขึ้นให้หน่อยแต่พี่สาวก็ ยังไงก็ไม่เปิดให้เพราะว่าแม่กับพ่อจะมีกุญแจ
อืม
ส่วนนี้ก็มีผีเป้านั่นเองมันจะชอบกินชอบพวกกบพวกเขียดแล้วตอนที่พ่อผมวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกพ่อผมไปยิงกบไปยิงปลาอะไรตอนกลางคืนที่นี้ เห็นเงาผู้ชายครับคุณพัด
อืม
ดำๆไม่ใช่ดำๆหรอกเป็นเงาผู้ชายแบบกำลังหันหลังอยู่กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้
อืมอืม
พ่อผมก็นึกว่าคนมาหากบหาปลาเหมือนกัน
เออ
ก็เลยทักไป พ่อหันมาเท่านั้นแหละครับพี่พัด มือกับปากกำลังกัดกบอยู่ พอพ่อผมเห็นงั้นก็ชักปืนแล้วก็เล็งยิงแล้วมันก็กระโดดจ้องจ้องจ้องออกไปเลย
อืม
ผีค่อนข้างเยอะเทียเดียวภาคใต้ไม่ใช่เรื่องว่า ไม่ใช่เหมือนอีสานนะอีสานก็ผีเยอะนะผีปอบกระสืออะไรภาคใต้ผีก็เยอะเหมือนกันผี
อืม ใช่ อีสานก็จะมีเป็น feel ผีปอบผีกระสือ
ใช่กระสือกระหัง
ใช่ผีเปรตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเยอะโอ้ภาคใต้เนี่ยก็คือมีตำนานเรื่องผีก็มีเยอะมากมายเหมือนกันเนาะ
อืม เออเยอะเจอเยอะเหมือนกันเพราะมันเมื่อเรื่องราวเกือบจะยี่สิบปีที่แล้วประมาณสิบหกเราก็แก่เหมือนกันนะสิบหกปีที่แล้วก็ยังไม่เจริญอะไรขนาดนี้
โอ้โหคุณนัทนะคะสิบหกคูณสามทุกคนคิดดูทบมาสามรอบแล้วนะคะที่เอามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเออก็เป็นเรื่องราวที่คุณนัทนะคะไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกียรติมากที่วันนี้คุณนัทเอาเรื่องราวที่ไม่เคยเล่าที่ไหน
<laughs> ก็ก็นานแล้วก็นานแล้วเออ ใช่ เออ เพราะว่านึกไม่ถึงเลยว่าเป็นเรื่องตอนเด็กมากแบบไม่เคย
มาเล่า
จำแทบจะไม่ได้แล้วเพราะมันช่วงนั้นผมอายุประมาณสามสี่ขวบเองคุณพัด
โอ้โหย้อนไปสักประมาณสี่สิบปีด้วยกันอ๋อยังไม่ถึงใช่ไหมคะโอเคเนาะก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์โดยตรงของคุณนัทเองนะคะ
เออ เออยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง เออ ใช่
อ่า